สวัสดีครับกับผมนายพนมกลภักดีนะครับ โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัตนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาส่งคลิปวิดีโอนะครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับก็ผมได้ทำโครงงานนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์โปรเจกต์นะครับ ในหัวข้อของ Somdet Learning Hub นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับมีดังนี้นะครับครับเบื้องต้นนะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นรูปเล่มของโครงงานโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเราได้สร้างเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ material นะครับอุปกรณ์หลักเป็น Google Site นะครับ ซึ่งสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับการจัดกิจกรรมนะครับ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ โดยมุ่งเน้นนะครับ การพัฒนาทักษะการอ่านของภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้กระบวนการของ Phonics นะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์ที่ประกอบด้วย material นะครับหรืออุปกรณ์นะครับ แบบฝึกนะครับ สื่อการสอนต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็อันนี้นะครับเราได้รับรางวัลนะครับ ในการประกวดการแข่งขันนะครับคอมพิวเตอร์โปรเจกต์นะครับสำหรับนักเรียนในโปรแกรมภาคเรียนของ Mini English Program นะครับ เราได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ในการแข่งขันคอมพิวเตอร์โปรเจกต์ณโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยจังหวัดเพชรบุรีครับครับลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับนะครับ อันนี้เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ ตอนนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะครับ การเรียนรู้นะครับของ Somdet Learning Hub นะครับ Let's Learn about Phonics นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ เราก็จะเจอ topic นะครับหรือหัวข้อต่างๆนะครับ มีดังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น introduction นะครับ แนะนำเกี่ยวกับเว็บไซต์ Daily Activities นะครับ กิจกรรมประจำวันว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนต่างๆนะครับ วัตถุประสงค์ของเว็บไซต์นะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็น Daily Activities นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ ว่าเราเริ่มเรียนจากอะไรบ้างนะครับมีการสร้างประโยคนะครับ อันนี้นะก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่เราได้คัดกรองนะครับ ว่าการสร้างประโยคนั้นควรประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ในกระบวนการภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นนะครับ enhancement นะครับ เป็นงานนะครับที่หลังจากเราเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำแบบฝึกกันนะครับ Monday Quiz ครับ ในส่วนของ Monday Quiz นะครับ เราก็จะเป็นชิ้นงานให้นักเรียนนะครับ ได้เติมคำศัพท์ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ phonics โดยเฉพาะนะครับ ลองมาดูในส่วนของ Thursday Quiz ครับอ่ะแบบนี้นะครับ ก็จะเน้นเป็นการ matching นะครับทำง่ายๆนะครับ Wednesday quiz อันนี้เป็น making sentences นะครับ เป็นการสร้างประโยคนะครับ โดยสี โดยสีที่เราจะเริ่มแรก สีแรกจะเป็นสี purple นะครับ สีม่วงเป็น subject นะครับ สีแดงนะครับ เป็น verb แล้วก็สีดำเป็น object อ่า เป็น objective นะครับ เป็นรูปของกรรมนะครับ เราก็สร้างประโยคตามสีนะครับ ก็จะเป็น he นะครับ like swimming นะครับ ตามสีนะครับ เป็นการสร้างประโยคตามสีอันนี้เด็กๆก็สามารถ หรือคุณครูนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับโอเค หรือว่าจะเป็นในส่วนของ reading paragraph นะครับ reading paragraph เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นลิงก์นะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปในลิงก์ได้ครับอ่ะตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาแล้วครับ สามารถกดเล่นนะครับ
Manny's Bananas.
ก็จะมีการอ่านออกเสียงให้เราฟังนะครับ
Manny the monkey loved bananas. Every day he climbed a tree and put ten bananas into his basket.
ครับ ก็จะเป็นในส่วนลักษณะคล้ายกับ storytelling นะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกฟังนะครับ แล้วก็อ่านออกเสียงตามหนังสือนิทานตามนี้นะครับ ครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีในส่วนของ อ่า fifteen minute English test นะครับ ได้เชื่อมโยงของกระบวนการทดสอบภาษาอังกฤษตามกระบวนการ ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ เมื่อเราเข้าไปเนี่ย ก็จะมีในส่วนของการฟังนะครับ อ่า grammar นะครับ แล้วก็การอ่านนะครับ แต่ในส่วนของการพูดเนี่ยนะครับ จะยังไม่มีนะครับ ในส่วนตรงนั้นนะครับ ก็ใช้เวลาโดยประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ จะมีเลเวลนะครับ แล้วก็คะแนนออกมาให้เราดูนะครับ ว่าเราอยู่เลเวลไหนระดับไหนนะครับ เป็นการคล้ายๆการทดสอบเบื้องต้นในกระบวนการ ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ นี่นะครับ ครับ ขออนุญาตต่อไปเลยครับ อนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ ได้เชื่อมโยงกับ โอ บี อี ซี Content Center นะครับ ก็คุณครูนะครับ คุณครูทุกท่านเลยยังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในส่วนของ Material นะครับ from โอ บี อี ซี Content Center นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้นะครับ มันจะเชื่อมโยงไปในหน้าส่วนของเพจนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เพจของ โอ บี อี ซี Content Center นะครับ หรือหากเราต้องการนะครับ ไปในหน้านี้นะครับ English Test นะครับ ครับ คุณครูก็สามารถมาดาวน์โหลดข้อสอบนะครับ ได้เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มีให้ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็น material นะครับ ที่ทางเราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ flashcard นะครับ หรือบทอ่าน phonics นะครับ ตรงนี้นะ ที่เราได้ใช้กันที่โรงเรียนนะครับ ก็ได้ให้นักเรียนฝึกอ่านนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถใช้ได้ครับ ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะเน้นไปในส่วนของ กระบวนการการพัฒนาการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ด้วย กระบวนการโฟนิกส์นะครับ ก็จะมีสื่อนะครับ เราก็จะแปะเพิ่มลิงก์เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสื่อของสมเด็จเรานะครับ ครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับสำหรับการใช้ สื่อนะครับที่ดาวน์โหลดที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ
The first step of reading by using phonics. Very good.
A J A B A bat H A cat F A fat H A hat M A mat R A rat S A sat H A hat.
Very good. Next sound, the sound for and. One, two, three, and.
A N and K and can F and fan M
Next sound, four, sound, eight. One, two, three, eight, eight.
A B A B R A R A T A T F A F A At hat F at fat H at hat M at mat L at let S at sat H at hat.
Very good. Next sound for and, and.
N and H
Very good.
and can F and fan M and man H and pan R and land W and van T and tan.
B.
B at bat H at cat
ชี้ด้วยลูก
F at fat H at hat M at mat L at rat S at sat H at hat.
Very good. Next sound, the sound for and, and, and.
N and H and pan F and fan M and man H and pan R and van W and van H and hand B and van.
Ah, very good, guy. Next sound for sound for egg, egg, egg.
A G A
Okay, next one, two, three. Egg, egg.
A G A B A bat
Very good.
L
L, egg.
A lat N A nap R A rat T A cat
W.
A rat
Very good. Next sound, the sound for app, app, per, app.
A P A
K, app.
Cat L A lap M A map N A nap R A rat.
Okay, one more time. R A P R app, rap.
R A rat G At gap T at tap
Very good. Next sound, the sound for add, add, the add.
At the at Bed M เอ็ดเมด
One, two, three, go, eight, get.
เฮเอ็ดเกตเฮเอ็ดเฮดมเอ็ดเมดเนเอ็ดเนตเซเอ็ดเซตเวเอ็ดเว
Next sound, the sound for N, A, N, N.
เอเนเอ็นเดเอ็นเดนเฮเอ็นเฮนเจเอ็นเจนเฮเอ็นเฮนมเอ็นเมนเฮเอ็นเฮนบเอ็นเวน
Next sound, the sound for eight, A, the eight.
เอเนเอบเบเอ็ดเบเลเอ็ดเร
L,
เรเอ็ด
T.
เฮเอ็ดเฮเฟเอ็ดเฟดเวเอ็ดเว
One more time. F E D, F, F. For this word again, please. One, two, three. F, eight, fed.
เฟเอ็ดเฟ
W.
เวเอ็ดเว
Okay, next, the sound for L.
แอเชแอเบแอแบเชแอแทเฟแอแฟเฮแอแฮเมแอแมเรแอแรเชแอแซเฮแอแซ
Very good. Next, the second sound is an, a, n, an.
แอเนแอน
K.
เฮแอนแฟนเฮแอนแฟนเวเฮอิดฮิตเฮอิดคิดเลอิดลิดเลอิดลิด
Next sound.
อีเน อินเฮอินทินเฟอินฟินเบอินบินเคอินฮินเฮอินฮินเซอินซิน
Next sound.
อีเพ
E. One, two, three. E, per, E.
อีเพอีบเทอีบทิบซีเซอีบซิบเดอีบดิบเลอีบลิบเซอีบซิบเฮอีบฮิบ
Are you ready? Yes, okay. One, two, three.
สงกรานต์ and ลอยกระทง are famous festival for Thai and tourists. สงกรานต์ Festival is from April thirteen to fifteen to
Off.
of of every year. Thai people go to temple in the morning. They splash water on altar. In the afternoon, they Have a lot of fun. ลอยกระทง Is in November. At night, people float กระทง on river or canal. We can see many beautiful กระทง on the river, on the canal, on that night.
Okay, very good.